อ่านทุกตัวอักษรเล่าทุกความประทับใจจะพาคุณเข้าไปเจอโลกใบใหม่ในทุกหน้ากระดาษ สวัสดีครับ ผม Q BookWorm Corner จะรีวิวหนังสือให้คุณฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่าน
ตั้งแต่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบนะครับจนถึงหน้าสุดท้ายหนังสือเล่มนี้นะครับได้ทำให้ผมเนี่ยได้มีมุมมองต่อ หนังสือที่ผมเคยอ่านมาเนี่ยในรูปแบบใหม่เลยนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับเขาจะได้อธิบายว่าหนังสือเนี่ยมันมีบทบาทกับคนคนหนึ่งเนี่ยได้ยังไงบ้างมันมีอิทธิพลกับคนคนหนึ่งต่ออีกคนคนหนึ่งยังไงบ้างมันทำให้เราได้เห็นภาพรวมว่าหนังสือเนี่ยมันได้มีอำนาจพลังงานแล้วก็ อิทธิพลบทบาทในชีวิตของเราได้ค่อนข้างมากเลยนะครับมันไม่ใช่แค่หนังสือที่ให้ข้อมูลหรือเป็นเรื่องให้ความบันเทิงแค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นแต่มันคือศูนย์กลางที่จะเชื่อมโยงความผูกพันซึ่งกันและกัน ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับที่ชื่อว่า The Reading List อ่านหนังสือเล่มนั้นด้วยกันไหมผู้เขียนคือซาร่านิชาอดัมส์นะครับ ก็ได้ใช้หนังสือนะครับเล่มต่างๆที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะครับก็ได้มาเหมือนเป็นศูนย์กลางที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ต่างๆแต่ละคนนะครับที่ถูกแวดล้อมในระหว่างหนังสือนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้นะครับผมก็จะอ่านเรื่องย่อให้สักนิดหนึ่งนะครับก็คือ มูคิสคุณตาผู้เป็นม่ายในวัย 80 ปีใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาเพียงลำพังเพื่อคิดถึงนายดา ผู้ชีวิตสุดที่รักซึ่งจากไปแล้วตลอดกาลชีวิตของเขาเหี่ยวเฉาน่าเบื่อไปวัดฮินดูเป็นครั้งคราวดูสารคดีท่องธรรมชาติทางทีวีเพียงคนเดียวและหวังว่าจะเข้าใจหัวใจของปริยาหลานสาวผู้เอาแต่อ่านหนังสืออยู่คนเดียวและไม่เคยเปิดใจให้เขาอะไรซาเด็กสาววัยรุ่นผู้แปลกแยกและโดดเดี่ยวเธอทำงานน่าเบื่อในห้องสมุดเล็กๆที่ถูกทิ้งร้างและอาจถูกปิดตัวฤดูร้อนนั้นทั้งโลกดูจะไม่เป็นใจให้เธอเลยจะทางเพื่อนๆที่สนุกกันโดยไม่มีเธอพี่ชายที่ดูแปลกไปและแม่ผู้เอาแต่แน่นอนไม่ได้ แต่แล้ววันหนึ่งอเลซาได้พบรายชื่อหนังสือแนะนำให้อ่านที่ใครบางคนคัดสรรไว้อย่างดีเมื่อเริ่มต้นอ่านหนังสือเล่มแรกในรายชื่อชีวิตเธอกลับเปลี่ยนผันไปอย่างงดงามไม่คาดฝันและเมื่อชายชรามาเยือนห้องสมุดเด็กสาวก็แบ่งปันหนังสือตามรายชื่อนั้นให้เขาเมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยกัน ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนชีวิตนี้ที่ว่างเปล่าของทั้งคู่ก็ถูกเติมเต็มจนเปี่ยมความหมาย นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับก็ถูก setting ด้วยบรรยากาศของคนอินเดียนะครับ เพราะว่าชื่อเนี่ยเขาจะออกแนวอินเดียอินเดียหน่อยเนาะก็จะมีอยู่หลากหลายชื่อเลยที่จะสื่อไปถึงความเป็นอินเดียแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอาหารเนาะในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะมีการทำอาหารด้วยกันนะครับจากคนนู้นคนนี้แทนเนี่ยก็มาสอนทำอาหารซึ่งกันและกันก็จะเป็นอาหารแนวอินเดียนะครับถ้าใครเนี่ยชอบเกี่ยวกับบรรยากาศอินเดียนะครับคือมันไม่ได้อินเดียจ๋าขนาดนั้นนะมันก็ยังออกแนวแบบมีความยุโรปมีความอเมริกานิดนึงแต่เวลาเขาพูดคุยกันหรือใช้ภาษาซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะมีภาษาเรียกที่เป็นความอินเดียอยู่นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นผสมผสมกันนะครับก็ถือว่าเป็นนิยายที่ค่อนข้างแปลกใหม่แล้วก็ น่าสนใจมากๆนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับผมก็ได้อ่านจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือ มันจะมีอยู่ประมาณ40กว่าบทเนาะเขาก็จะสลับกับ กับอไลซานะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับก็คือคุณตานะครับคุณตาคนนี้นะครับเขาก็ที่ชื่อว่า มูคิสนะครับมูคิสเนี่ยกับอไลซานะครับมูคิสเนี่ยก็คือคนที่สูญเสียภรรยาไปนะครับที่ชื่อว่า นายนาเนาะซึ่งสองคนนี้เขาผูกพันกันมากๆนะครับเขาคบกันมาเป็นแฟนมาประมาณ30กว่าปีแล้วก็ถูก พรากไปด้วย โรคต่างๆหรือเป็นอายุนะครับที่แบบว่าคุณตาเขาก็อายุแบบ80แล้วอะแล้วเขาก็คบกันมา30ปีแล้วคุณตาเนี่ยที่ชื่อว่า มูคิสเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันทำใจไม่ได้ครับเวลาเขาจะไปที่ไหนเนี่ยเขาก็มักจะคิดถึงว่า ภรรยาของเขาเนี่ยก็มักจะอยู่ตรงนั้นแล้วเวลาเขานอนเนี่ยเขาก็หวังว่าพรุ่งนี้เช้าที่เขาตื่นมาเนี่ยเขาก็เจอภรรยาของเขาเนี่ยนอนอยู่ข้างๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันทำให้เราได้เห็นถึงความสูญเสียของคนคนหนึ่งนะครับที่มันมีความผูกพันมากๆแล้วทำให้ผมกลับมามองตัวเองว่าการที่เราได้เห็นคนคนหนึ่งนะครับที่เขาอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยแล้ววันหนึ่งเขาจากไปอ่ะเราจะรู้สึกแบบคุณตาคนนี้หรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าผมน่าจะรู้สึกแบบนั้นแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้ทบทวนเวลานะครับว่าอยากใช้เวลาให้กับเขาเนี่ยได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับใช้เวลาร่วมกันเนาะ แล้วก็อไลซานะครับก็จะเป็นเด็กสาวนะครับที่ทำงานอยู่ที่ ห้องสมุดนะครับที่ชื่อว่าแฮโรโรสเนาะแฮโรโรสเนี่ยครับเขาก็เหมือนเป็นร้านหนังสือที่มันแบบจะถูกปิดอยู่แล้วครับคือเขาจะมีคนยืมไปยืมมาเนาะมันก็จะมีหนังสือที่ถูกแบบ ร้านหนังสือที่มันใหญ่กว่านี้แล้วก็ถูก ดึงส่วนแบ่งเนาะคือมันก็จะมีคนอื่นๆเนี่ยเขาเอาไปเอาลูกค้าไปแต่อันนี้มันเหมือนเป็นร้านที่มันเหมือนอยู่ในชุมชนแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเข้าคนออกนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยมันก็ค่อยซอมซ่อนะครับแล้วก็เหมือนจะถูกปิดตัวในสักวันหนึ่งเพราะว่าเงินอุดหนุนจากส่วนกลางมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ โดยผมก็จะแนะนำตัวละครอีกนิดนึงนะครับก็คือเลลานะครับเลลาเนี่ยเป็นแม่ของอาไลซานะครับ โดยเลลาเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นคนที่เหมือน อะไรอะเหมือนแบบอารมณ์แปรปรวนเหมือนเป็นซึมเศร้านะครับคือเขาไม่ได้เขียนว่าเป็นซึมเศร้าหรือเปล่านะ คือเขาเหมือนจะอธิบายอาการของซึมเศร้านะเพราะว่าเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยคือเขาก็จะมีความแบบอารมณ์แปรปรวนมากๆแบบบางวันก็มีความสุขหัวเราะได้แต่บางวันก็รื้อข้าวของแบบกระจุยกระจายแล้วก็เหมือนพูดคำดูถูกอะไรเงี้ยคือมันเหมือนสลับกันด้านสลับกันไปสลับกันมานะครับโดยสาเหตุที่ผมอ่านไปเนี่ยนะครับสาเหตุที่เขาเป็นเนี่ยเป็นเพราะว่าการเลิกลาจากพ่อของเขาครับที่ชื่อว่าดินเนาะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมีผลต่อการเป็นซึมเศร้าของเขาด้วยแล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นตัวหลักเลยเนาะก็คือเอเดนเนี่ยครับเขาเป็นเหมือน the แบกของครอบครัวของ เลลาเนาะเลลาคือแม่นะแล้วก็ลูกสาวเนี่ยก็คืออไลซาแล้วก็มีผู้ชายด้วยครับลูกชายคือเอเดนนะครับซึ่ง เอเดนเนี่ยเป็นพี่ชายนะครับเขาก็เหมือนเป็นเดอะแบกในห้อง ในบ้านนั้นนะครับคือเขาก็จะทำงานแบบขยันมากๆเลยแต่เขาขยันอย่างเดียวไม่ได้นะครับคือเขาเป็นคนใจดีมากๆด้วยคนรอบตัวเขาอ่ะรักมากๆนะครับคือเขามีความฝันอย่างหนึ่งนะครับว่าความฝันของเขาเนี่ยคือการที่จะผลักดันความฝันของน้องสาวของเขาให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นจริงนะครับโดยตรงเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นพี่ชายที่เสียสละมากๆนะครับที่ทำอะไรแบบเนี้ยเพื่อครอบครัวมันจะน้อยคนมากๆนะครับที่มีคนที่ใจดีแบบนี้แล้วก็เสียสละเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยมีสุขมากกว่าตัวเองนะครับตัวเองแบบยอมทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำอ่ะคือแบบต้องไปทำงานกลางคืนแล้วก็ทำงานตอนเช้าด้วยนะครับตรงนี้ทำให้เหมือนผมเนี่ยได้ผูกพันกับตัวละครนี้ไปค่อนข้างมากพอสมควรเลย อีกคนหนึ่งนะครับคือมูคิสนะครับมูคิสเนี่ย เขามีหลายชื่อมากๆนะครับในหนังสือเล่มนี้นะคือมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามูคิสเนี่ยไปเจอใครแล้วคนนั้นเขาเรียกมูคิสว่าอะไรนะครับมันก็จะมีพาเชลมิสเตอร์พีแล้วก็ปาปานะครับโดยคุณตาเนี่ยก็จะมีลูกสาวนะครับ มีลูกสาวนะครับมีอยู่3คนเนาะชื่อวาเลตี้ดีปาลีแล้วก็โรฮินีนะครับซึ่งสาวคนนี้นะครับเขาก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันโดยที่ผมจำได้ที่สุดเนี่ยก็คือโรฮินีเนาะเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนขี้จู้จี้จุกจิกกับคุณตามากๆนะครับที่ชื่อมูคิสเนี่ยเขาก็เหมือนว่าแบบเวลาคุณตาเขาแบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วเขาทำอะไรไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยหรือเขาทำอะไรที่มันดูแปลกหน้าแปลกตาแบบย้ายเข้าของแล้วไม่กลับมาไปที่เดิมเนี่ยโรฮินีนะครับพอมาเห็นที่บ้านเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อะ <laughs> เขาก็จะบ่นนู่นบ่นนี่นะครับแล้วก็มักจะอ้างอิงนะครับกับคุณภรรยานะครับที่ชื่อว่านายนาเนาะที่แบบ แบบถ้าทำแบบนี้นายนาจะเสียใจแย่เลยอะไรเงี้ยถ้าทำแบบนี้นายนาจะภูมิใจแน่ๆเลยอะไรเงี้ยคือมันก็จะเป็นการอ้างอิงแหละเหมือนเสียดสีประชดประชอนไปนะครับซึ่งมันก็เป็นแนวครอบครัวหนึ่งครอบครัวหนึ่งนะครับโดยลูกสาวทั้ง3คนเนี่ยคือเขาก็จะแยกบ้านอยู่ ไปอยู่นอกเมืองนะครับไปอยู่ที่อื่นเนาะก็คือเขาก็โตแล้วแต่งงานกับภรรยากับแต่งงานกับ สามีซึ่ง3คนนี้ก็เป็นผู้หญิงหมดเลยเนาะเขาก็ไปนู่นนี่นั่นไปกันเต็มที่เลยเขาก็ไปอยู่แล้วแล้วเขาก็มีมาเยี่ยมนะครับก็ เยี่ยมมูคิสเนี่ยว่าแต่ละวันเป็นอะไรบ้างผ่านโทรศัพท์นะคือเขาจะฝากข้อความเสียงไว้คือเขาจะไม่โทรมาซึ่งมูคิสเนี่ยพอตอนเช้าเนี่ยเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วมาเปิดข้อความที่ถูกฝากเอาไว้นะครับเปิดมาในแต่ละวันเนี่ยว่าเขาเจออะไรบ้างเนี่ยคือเขาเห็นอะไรบ้างนะครับก็รู้สึกว่ามันก็อบอุ่นดีนะครับที่จะมีลูกสาวทั้ง3คนเนี่ยมาฝากข้อความไว้ทุกเช้าเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมีนัดเจอไหม นัด ถ้าทานข้าวกลางวันหรือพาไปเที่ยวเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดความอบอุ่นนะครับเห็นครอบครัวหนึ่งที่เขาก็เกิดความ รักความเมตตาซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องให้มูคิสเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวเนาะก็อาจจะมีอาการเหงาบ้างอะไรบ้างนะครับ ทีนี้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับคือแซ็กเนาะแซ็กเนี่ยคือชายหนุ่มที่เรียนกฎหมายนะครับแล้วก็มาจีบอาไลซาเนาะคือแซ็กเนี่ยเหมือนเป็นตัวที่จะทำให้อาไลซาเนี่ย ลดความเหงาของเขาได้นะครับคืออาไลซาเนี่ยตอนแรกเวลาที่เขาทำงานในห้องสมุดเนี่ยนะครับ เขารู้สึกว่ามันไม่อยากทำอ่ะคือมันเป็นช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเนาะเขาก็เหมือนหางานทำเฉยๆอ่ะแล้วมันทำแล้วมันเหมือนฝืนอ่ะมันน่าเบื่อมากนะครับแล้วเขาไม่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแล้วเขาไปทำงานในร้านหนังสือครับมันก็เลยทำให้เขาเบื่อมากๆนะครับแต่ทีเนี้ยพอแซคเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วทำให้ว่ามันทำให้เติมเต็มทำให้ชีวิตของอไลซามันมีสีสันมากขึ้นมันทำให้เขาได้เป็นที่ปรึกษาผ่าน อย่างหนึ่ง เหมือนเป็นคนรับฟังคอยช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะครับคือพาไปรับไปส่งเงี้ยก็คือมันทำให้ ผมก็เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า คนที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาจะทำอะไรให้ผู้หญิงเนี่ยบางทีมันก็ ต้องทุ่มเทนิดนึงนะครับแล้วก็มีการรับฟังซึ่งกันและกันเห็นคนคนหนึ่งนะครับเขาเป็นคนจริงๆนะครับไม่ใช่แค่สิ่งของหรือสิ่งที่เป็นของชั่วคราวแบบแค่ชอบเฉยๆแต่แซกเนี่ยเหมือนเขาตามจีบมาค่อนข้างก็เยอะเหมือนกันนะครับคืออะไรซาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างปล่อยละแบบไม่ค่อยสนใจนะครับเพราะว่าแต่ละวันเขาก็วุ่นวายอยู่แล้วเนาะแต่พอแซกเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนแบบพยายามที่จะแทรกแล้วก็เติมเต็มกันได้ในที่สุดนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับก็คือปริยาเนาะปริยาเนี่ยคือเป็นหลานรักของ มูคิสมากๆนะครับก็คือเป็นเด็กนะครับเด็กๆเลย ชอบอ่านหนังสือนะครับเวลาเขาจะมาบ้านของคุณตาเนี่ยคือเขาเป็นลูกของใครสักคนเนี่ยผมจำไม่ได้ละน่าจะเป็น โลหินีมั้ง ก็คือปริยาเนี่ยก็ เวลามาเยี่ยมคุณตาที่บ้านใช่ไหมครับเขาก็จะไม่สนใจแล้วก็ไม่พูดคุยกับใครเลยเขาก็จะไปวิ่งที่โซฟาในบ้านแล้วก็เปิดหนังสืออ่านนะครับแล้วเขาก็อ่านโดยไม่พูดคุยกับใครเลยประมาณนั้นนะครับแล้วพอมันถูกเรียกเนี่ยถูกเรียกไปกินข้าวนะครับที่โต๊ะเนี่ยเขาก็จะรีบกินนะครับรีบไปกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปที่โซฟาแล้วก็อ่านหนังสือต่อซึ่งมันทำให้เวลาคุณตาอยากจะคุยกับ ปริยาเนี่ยนะครับเขาก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถเข้าไปในโลกของเขาได้นะครับซึ่ง มันได้สะท้อนถึงมุมมองหนึ่งก็คือนายดาเนี่ยคือภรรยาที่สูญเสียไปนะครับเขาก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือเหมือนกันแล้วก็มักจะเหมือน แบบหงุดหงิดนะครับเวลาถูกแทรกแซงด้วยการพูดคุยหรือถามเนี่ยนะครับมันก็ทำให้คล้ายๆกันซึ่งพอภรรยาเขาเสียไปเนี่ยนะครับมูคิสเขาก็เหมือนอยากแก้ตัวเนาะบอกว่าจริงๆมูคิสเนี่ยเขาก็เหมือนพยายามแบบจะอ่านหนังสือแล้วแต่เขาไม่ชอบอะแต่พอเขาเห็นภรรยาที่สูญเสียไปแล้วเขาก็อยากจะรู้ความคิดของภรรยาเหมือนกันว่าภรรยาเนี่ยเขาอ่านหนังสืออะไรเขามีความคิดยังไงนะครับตัวเนี้ยมันก็จะมีอิทธิพลแหละครับว่าหนังสือเนี่ยมันจะมาเป็นศูนย์กลางของความเชื่อมโยงของคนคนหนึ่งนะครับที่เขาชอบอ่านหนังสือและเขามีความคิดอะไรยังไงนะครับ โดยมูคิสเนี่ยเขาก็ได้เหมือนดำดิ่งไปกับหนังสือนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดใจที่ทำให้มูคิสเนี่ยอ่านหนังสือนะครับซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับอาไลซานะครับซึ่งอาไลซาเนี่ยก็กำลังทำงานอยู่ในห้องสมุดใช่ไหมแล้ว มูคิสเนี่ยเขาก็เดินไป เดินทางไปที่ ร้านหนังสือเนี่ยเขาก็จะไปยืมหนังสือนะครับไปยืมหนังสือแล้วก็ มีหนังสือต่างๆเนี่ยที่เขาจะต้องยืมไปแล้วก็อ่านนะครับตาม list หนังสือที่เขาเจอนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยอย่างหนึ่งเลยคือเขาได้พูดคุยกับอาเลซาเนาะก็จะสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ยังสนิทกับ หลานสาวด้วยนะครับก็คือปริยาเนาะเขาก็จะมีความสนิทสนมกันมากขึ้นแล้วก็สามารถพูดคุยเปิดใจกันมากขึ้นแล้วพอมีฉากหนึ่งที่ผมชอบมากเนี่ยคือคุณตามูคิสเนี่ยเขาไป หนังสือนะครับแล้วก็พาปริยาด้วยนะครับไปร้านหนังสือเนาะก็ทำให้เหมือนปริยาเนี่ยเขาตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะได้ไปร้านหนังสือพอเขาวิ่งไปในร้านหนังสือเนี่ยเขาก็เหมือนไปสัมผัสหนังสือที่มันแบบอยู่ในร้านหนังสือคือแบบไปสัมผัสไปลูดสันปกอะไรเงี้ยไปดูนู่นนี่นั่นไปดมหนังสืออะไรเงี้ยคือเขาก็ชอบมากๆนะครับมันทำให้เหมือนคุณตาเนี่ยเขาได้ไปเปิดล็อกปลดล็อกนะครับอย่างหนึ่งเปิดประตูอย่างหนึ่งของจิตใจของปริยานะครับก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับจากตอนแรกที่เหมือนว่าแค่อ่านหนังสือแล้วก็ไม่พูดคุยกับใครอ่ะแต่ตอนนี้ก็มาอ่านหนังสือแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามัน ได้เปิดใจซึ่งกันและกันแล้วก็พูดคุยเรื่องหนังสือซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้มันก็ทำให้เราได้เห็นแล้วครับว่าการที่เราจะชื่นชอบใครสักคนหนึ่งหรือจะเข้าใจใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องดูว่าพฤติกรรมของเขาเขาเป็นยังไงเขาชอบทำอะไรนะครับแล้วก็ลองเปิดใจแล้วก็ทำสิ่งที่เขาชอบด้วยตรงนี้มันก็ทำให้เราผูกพันกันได้มากขึ้น อีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นตัวหลักของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับก็คือ นีลักซีนะครับ นีลักซีเนี่ยเป็นเพื่อนซี้ของนายานานะครับก็อายุโอ้โหก็สูงอายุเหมือนกันเนาะคือเขาก็เหมือนมาเป็นเพื่อนกับมูคิสนะครับเพราะมูคิสอยู่บ้านคนเดียวเนาะคือนีลักซีเนี่ยนะครับเขาก็เป็นคนทำอาหารที่จะมาสอนอาหารมูคิสเนี่ยได้ทำอาหารนะครับซึ่งผมก็มีแบบ หลายเมนูเลยอะที่แบบ มันอธิบายได้น่ากินมากๆนะครับคือผมก็อยากไปกินเนาะคือผมก็พอนึกภาพตามได้อยู่แหละเพราะว่าผมก็เห็นในจากคลิปอินเดียอย่างเงี้ยเวลาเขาทำอาหารข้างถนนเนี่ยผมก็พอนึกออกนะครับเขาก็ทำอาหารแบบนั้นแหละพอเราไปดูนะครับว่าเขาทำอาหารอะไรเขาใช้ส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับเขาก็ทำไป ก็มีประมาณนี้นะครับโดยหนังสือเล่มนี้นะครับเนี่ยตัวหลักก็มีประมาณนี้นะครับประมาณ 7-8 คนเนี่ยมันทำให้ภาพรวมแบบเนี้ยมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับก็คืออ่านหนังสือตาม list ไปเรื่อยๆนะครับ พอมันดำเนินไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะมีฉากหักมุมเลยคือตอนแรกอะผมคิดว่ามันจะดำเนินไปเรื่อยๆเนือยๆนะครับที่แบบ เส้นเรียบๆนะครับแบบไม่มีอะไรขึ้นลงเลยนะครับแต่พออ่านไปจนถึงแบบแทบจะสุดท้ายแล้วมันมีหักมุมหนึ่งที่ผมขนลุกมากๆเลยอะมันทำให้ตัวละครที่ผมผูกพันมากๆอะเขาได้ หายไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงเหรอมันใช่เหรอทำไมมันไม่มีแบบเค้าโครงอะไรเลยมันไม่มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบนั้นเลยอะแต่พอมันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้ตกใจมากๆนะครับแล้วก็อยากรู้แล้วก็อ่านต่อแบบจนจบทีเดียวเลยนะครับ โดยหนังสือทั้ง8เล่มเนี่ยที่ผมลอง อ่านมานะครับ ก็จะมี 8 เล่มด้วยกันนะครับ ที่เขาแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่เป็น list เป็นศูนย์กลางที่จะเป็น main หลักที่ทำให้ตัวละครมันผูกพันกันเนี่ยมี 8 เล่มด้วยกัน ก็คือฆ่า Mockingbird Re Background เด็กเก็บว่าวการเดินทางของพายพาเทล สาวทรงเสน่ห์สี่ฤดูดี Beloved และก็คนนี้แม่ว่าใช่นะครับ ซึ่ง 7 เล่มแรกที่ผมพูดไปเนี่ยคือมีรีวิวมีแปลไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เล่มสุดท้ายนะครับ คือคนนี้แม่ว่าใช่นะครับ คือยังไม่มีแปลไทยเนาะ ซึ่งผมเนี่ยไม่เคยอ่านเลยนะครับ มีแค่เล่มเดียวที่กำลังจะอ่านก็คือฆ่า Mockingbird นะครับ อันนี้ตอนนี้กำลังจะเริ่มอ่านแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรีวิวให้ทุกคนฟังด้วย ซึ่งหนังสือแต่ละเล่มนะครับ ก็เป็นหนังสือที่คลาสสิก แล้วก็มีอารมณ์ที่แตกต่างกันนะครับ โดยในเล่มเนี่ยนะครับ ในหนังสือเล่มเนี่ยนะครับ เขาก็มีการอธิบายหนังสือสักเล็กน้อยนะครับ ว่าหนังสือมันภาพรวมมันเป็นยังไงเนาะ คือเขาจะไม่ spoil หนังสือเนาะ คือมันเหมือนเป็นการป้ายยาหนังสือว่าถ้าตัวละครอ่านไปแล้วเนี่ย ในแต่เล่มที่8เล่มเนี่ยเขารู้สึกยังไง เขามีความผูกพันยังไง แต่เล่มก็มีความสนุก แต่เล่มก็มีความเศร้า dark แล้วก็ไม่เหมาะกับเด็กอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เรา เห็นเลยนะครับว่าหนังสือแต่ละเล่มมันก็มีอารมณ์ที่แตกต่างกัน แล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ของแต่ละคนด้วยนะครับ เขาก็ได้เหมือนเป็นเล่าเรื่องนะครับต่างๆ เกี่ยวกับหนังสือแต่ละเล่มนะครับ ก็ทำให้เราได้เชื่อมโยงกับหนังสือเล่มนั้นด้วย แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกแบบอยากไปหาอ่านเพิ่มเติมนะครับ ว่าไอ้เล่มเนี้ยมันเป็นยังไงนะไอ้ตัวละครที่ ในตัวละครเนี่ยแต่ละเล่มเนี่ยที่ถูกหนังสือเล่มเนี้ยเขาเอ่ยมานะครับ ตัวละครในเล่มเนี่ยเขาเอ่ยถึงตัวละครในเล่มอีกทีหนึ่งหนังสือซ้อนหนังสืออีกทีหนึ่งคือเขาก็พูดเหมือนว่าอยากให้ตัวละครนี้เขาปรากฏตัวนี้ไม่อยากหายไปเลยอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกอยากอ่านในแต่เล่มที่เขา list มานะครับ ทีนี้มันก็มีประเด็นอยู่ที่ว่า ไอ้ list หนังสือ8เล่มเนี่ยนะครับมันมาจากใครใครเป็นคนเขียนนะครับคือ list เนี่ยนะครับมันจะปรากฏไปตามที่ต่างๆเนาะตามห้างสรรพสินค้าตามสวนสาธารณะบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนนู้นคนนี้นะครับเขาไม่เห็น list พวกเนี้ยนะครับซึ่งมันก็จะเป็น list เดียวกันเลยนะครับเป็น list ที่อาจจะช่วยคุณได้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้สงสัยนะครับตลอดทั้งเล่มเลยว่าใครเป็นคนเขียน list นี้นะครับซึ่งมันก็เป็นลายมือที่มีความระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็สวยงามมากๆทีนี้เวลาคนเห็นนะบางคนก็ไม่สนใจใช่ไหมครับแต่พอเขาไม่สนใจอ่ะมันทำให้เขารู้สึกเหมือนพลาดอะไรไปเขาก็จะต้องกลับย้อนกลับมาดูนะครับว่า list ทั้ง8เล่มเนี่ยมันคืออะไรแล้วเขาจะอ่านได้ยังไงนะครับมันเหมือนเป็น ตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าคนที่ไม่สนใจก็ทำให้สนใจได้แล้วก็เกิดความผูกพันซึ่งกันและกันได้ ทีนี้นะครับก็อยากให้ลองไปอ่านจนจบนะครับแล้วเราก็จะรู้นะครับว่าใครเป็นคนเขียนตรงนี้นะครับก็จะทำให้เราถือว่าตกใจอยู่นะครับมันก็จะมี2ประเด็นอยู่ด้วยกันนะครับที่1ก็คือมีการเฉลยนะครับว่าใครเนี่ยเป็นคนเขียน list นี้มาให้แต่ละคนในเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็2ก็คือเกิดจุดหักมุมนะครับตรงนี้ผมก็จะไม่บอกนะว่าหักมุมยังไงนะครับซึ่งมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งของตัวอาไลซาเหมือนกันนะครับที่ทำให้อาไลซาเนี่ยได้คิดโปรเจกต์อย่างหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็น ให้คนในเมืองเนี่ยนะครับในเช้าวันพุธเนี่ยมารวมตัวที่ ห้องสมุด Harrow Road นะครับก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกินอาหารซึ่งกันและกันนะครับคือมันเหมือนทำให้ community ของห้องสมุดตรงนี้มันเกิดความ active ขึ้นมามันมีการพูดคุยซึ่งกันและกันตรงมานะครับ ตรงจุดเปลี่ยนตรงนี้จากตอนแรกที่เด็กสาวที่ไม่เคยชอบหนังสือเลยแบบหนังสือเนี่ยมัน แบบวุ่นวายมันน่าเบื่ออะไรเงี้ยคือเขาไม่ชอบมากๆแต่จนถึงจุดที่เขาชอบหนังสือแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงร้านหนังสือให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือแล้วอันเนี้ย มันทำ อะไรหลายๆอย่างที่ เปลี่ยนแปลงได้ขนาดเนี้ยนะครับอะไรเป็นจุดเปลี่ยนตรงนั้นผมก็อยากให้ติดตามไปถึงจุดจบนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องของกฎหมายเนาะคือหนังสืออันเนี้ยก็น่าจะเขียนไป นานสักพักหนึ่งแล้วในวัฒนธรรมของคนอินเดียนะผมคิดว่าเขาให้ความสำคัญกับคนที่เรียนกฎหมายมากๆเนาะในตอนที่แซกเนี่ยเขาได้เหมือนไปจีบไอซาแล้วก็ไปเจอแม่ที่ชื่อเลลานะครับทีเนี้ยมันเหมือนไปแบบ เลลาก็เหมือนเปิดใจมากๆนะครับที่แซกเนี่ยเรียนกฎหมายแล้วเขาก็เหมือนแบบเอาเลยแต่งเลยลูกอะไรเงี้ยเป็นแฟนกันเลยพาแม่พามาเจอกับแม่ได้ไหมอะไรเงี้ยมันทำให้เห็นว่าในวัฒนธรรมของเขาอ่ะเขาก็ให้ความสำคัญกับคนที่เรียนกฎหมายมากๆซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากเท่าพวกแบบการเขียนโปรแกรม AI อะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วใช่ไหมแต่กฎหมายเนี่ย มันดูเท่นะครับมันดูฉลาดนะอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคหนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับจากจุดเรียบๆง่ายๆนะครับแล้วก็ไปถึงจุด หักมุมนะครับสุดท้ายเนี่ยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่จบอย่าง happy ending นะประมาณนี้หนังสือเล่มนี้คือ happy ending นะครับจบดีจบสวยแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้โดยถ้าสรุปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้มันคือการสะท้อนถึงความสัมพันธ์ของคนครับที่มีศูนย์กลางเป็นหนังสือทั้ง8เล่มเนี่ยโดยเราก็จะได้ไปดำดิ่งกับหนังสือเล่มนี้นะครับว่าแต่ละเล่มเนี่ยมันมีแง่มุมแง่งามแล้วก็มีภาพรวมยังไงของแต่ละเล่มทำให้เห็นว่าหนังสือมันเป็นศูนย์กลางของแต่ละคนที่สามารถเชื่อมโยงซึ่งกันและกันได้แบบนี้แล้วก็ได้สะท้อนวัฒนธรรมของคนอินเดียด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาที่เขาพูดกันเป็นภาษาของคนอินเดียแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอาหารอย่างเงี้ยนะครับวัฒนธรรมเนี่ยก็จะเป็น setting บรรยากาศแบบนั้นนะครับก็จะทำให้เห็นภาพรวมแล้วก็ เคลิบเคลิ้มไปได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับโอเคแล้วก็มีประมาณนี้นะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับผมก็แนะนำให้ลองหากันอ่านนะครับสำหรับคนเนี่ยที่ชอบอ่านหนังสือนะครับแล้วก็อยากหาหนังสือที่แบบป้ายยาหนักๆเลยนะครับแล้วก็อยากไปหาอ่านเพิ่มเติมจากทั้ง8 list เล่มนี้นะครับก็ลองหาอ่านกันได้นะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเคหนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยแล้วก็เห็นภาพรวมของหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ของคนนะครับที่ให้ความสำคัญกันมากขึ้นนะครับคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยเขาก็เหมือนจะสักวันหนึ่งก็ต้องจากเราไปสักวันหนึ่งเขาก็ไม่อยู่กับเรานะครับแล้วคนที่ไม่เปิดใจแล้วก็ควรที่จะเปิดใจกับเขาก่อนแล้วก็รักษาความสัมพันธ์นั้นให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นหนังสือเล่มอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ